ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ซี ที เอช กระบี่ ติดต่อกระบี่เคเบิลทีวี ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง ศูนย์ สาม แปด สอง
Well, you done done me and you bet I felt.
Car Corner มุมดีๆ ที่มีแต่เรื่องดีๆ เรื่องรถมือสอง มุมของคนรักรถมือสอง ทั้งซื้อ ขาย แลกเปลี่ยน ที่เราใส่ใจในทุกรายละเอียดของรถมือสอง และลูกค้าคนสำคัญ รถต้องชั้นยอดกับลูกค้าชั้นเยี่ยม ออกรถง่ายๆ เท่าที่คุณคิด อุ่นใจในทุกรายละเอียดที่ Car Corner พร้อมโซน car care ที่ Clean Corner มุมล้างรถระดับมาตรฐานกับโปรสุดพิเศษ ล้างรถครบ สาม ครั้ง ล้างฟรี หนึ่ง ครั้ง และโซนกาแฟที่โกปีเดอะคาร์มุมคลาสสิกของคอกาแฟ กับอีกหนึ่งโปรพิเศษ ดื่มครบ สิบ แก้ว ฟรี หนึ่ง แก้ว มาตรฐานทุกการบริการ อุ่นใจในทุกรายละเอียดเรื่องรถมือสอง และทุกโซนบริการที่ Car Corner ตรงข้ามป่าทางเข้าวัดถ้ำเสือ เยื้องบิ๊กซีกระบี่ Car Corner โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หก สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด หก แปด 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 สี่ เก้า เจ็ด และ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า สาม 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 แปด หก รถสวย รถดี มีที่ Car Corner
Car Corner.
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈.
I see the way he walks into the room and then he speaks. So sweet, every word from his lips is like honey. I know he loves me. Hear the way he sings and the way he strums his instrument, the way he jams and the way he treats his family. He's funny. I'm finally writing you a love song, baby.
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해 알랑가 몰라 We like we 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 like party 해. 있잖아 말이야, 이 사람으로 말씀드리자면 말이야, 용기 패기 똘끼 멋쟁이
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมยังอยู่ที่ร้านเกาะเคี่ยมซีฟู้ดนะครับ เทปที่แล้วเนี่ยเราชิมไปสามเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอดมันกุ้งยำทะเลทอดแล้วก็ส้มตำปูม้าสดอื้อหือที่เขาเรียกว่าฟินมันเป็นแบบนี้นี่เองครับ และวันนี้พี่ติ๋มพี่ติ๋วนะครับ จะทำเมนูอะไรให้ผมทาน ตามไปดูข้างในกันครับ
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. 알랑가 몰라 왜 미끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 새끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 빨리 빨리 와서 난리네 알랑가 몰라 난리 난리 나서 빨리 해. 있잖아 말이야, 너의 머리 허리 다리 종아리 말이야. Good feeling feeling good 부드럽게 말이야. 아주 그냥 헉소리 나게 악소리 나게 말이야. Damn girl, I'm a party mafia. I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Gonna make you sweat, gonna make you wet. You know who I am.
I'm a motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกเทปหนึ่งนะครับที่เรายังอยู่กับพี่ติ๋วนะครับพี่ติ๋วสวัสดีครับ ยังติดใจไม่หายเลยรสชาติของส้มตำนะครับอ่านุ่นอะไรครับนุ่น
ต้มขี้เมา
ต้มขี้เมามาเลยครับต้มขี้เมามาเลยครับ แหมอายพวกมาเลย สำหรับเมนูเมื่อเทปที่แล้วนะครับเป็นพวกออเดิร์ฟของทานเล่นนะครับวันนี้นี่เป็นแบบว่าของหนักเลยผมเห็นแกงคั่วหอยจุ๊บแจงมานะครับผมสั่งข้าวมารอเลยท่านผู้ชมดูนี่ครับอืม ร้อนๆนะครับ หอยจุ๊บแจงซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยขอบอกว่าเป็นเมนูขึ้นโต๊ะที่ หาทานได้ยากแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยในป่าโกงกางเนี่ยถือหม้อไปใบหนึ่งพายเรือเข้ามาแป๊บเดียวเต็มหม้อแล้วเดี๋ยวนี้ต้องออกไปไกลเรื่อยไกลเรื่อยแล้วนะครับ ต่อไปก็โลหลายร้อยครับนี่หอยจุ๊บแจง ผมจะทานอันไหนก่อนดี
ก็หอยจุ๊บแจงก่อน
หอยจุ๊บแจงก่อนนะอืมหอยจุ๊บแจงนี่ขอเอาน้ำคลุกกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วที่นี่เราจะใช้กะทิสดอะค่ะไม่ใช่กะทิสดไม่ใช่กะทิกล่อง
นะ ไม่ใช่กะทิกล่องด้วยโอ้โหคือให้ ให้คุมคุณภาพให้ได้แบบนี้ไป ไปตลอดครับผมคิดว่าต่อไปตรงนี้เนี่ยคงจะต้องขยับขยายนู่นครับล้นไปถึงท่าเรือเลย อืมท่านผู้ชมครับ น้ำลายย้อยมาจากไหน เครื่องแกงก็เป็นเครื่องแกง แบบบ้านๆครับดมกลิ่นรู้เลยว่าไม่ใช่เครื่องแกงสำเร็จรูปที่สั่งมาจากข้างนอกนะครับมีกลิ่นตะไคร้กลิ่นพริกไทยกลิ่น ขมิ้นพริกนะครับอืม ขอขอน้ำปลาน้ำปลาสักนิดน้ำปลาไม่ต้องพริกน้ำปลาน้ำปลาเพียวๆอืม คือเมื่อกี้ ถ้าไม่บอกว่า ใช้กะทิสดเนี่ย ผมต้องทักแน่นอนเลยว่าเป็นกะทิสดหรือเปล่า เพราะท่านผู้ชมกินเข้าไปเนี่ย หอมกะทิเลยอ่ะ หอมแล้วก็หวานนะครับแล้วก็รสชาติ ของแกงคั่วเนี่ย ถ้าคนเข้าใจ เข้าใจการกินแกงคั่วหอยขม หรือว่าแกงคั่วหอยจุ๊บแจงเนี่ย ก็ต้องแกงให้รสชาติแบบพอดีพอดี ถ้าเผ็ดเผ็ดจัดเกินไปนะครับเวลาเราจุ๊บเข้าไปนี่อืมขอบคุณครับ น้ำปลาเนี่ยไว้มาหยกข้าวหน่อยๆโรยเลย นี่ครับท่านผู้ชม ใส่ลงไปข้าวสวยร้อนๆ สักนิดนะครับคือว่าตอนนี้ คือแม้ว่ายังไม่ได้กินหอยนะครับกินน้ำแกงกับข้าวในจานนี้ผมกินได้หมดเลยเนี่ยอร่อย อร่อยจริงๆนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะมาแกล้งยอเจ้าของร้าน และวิธีการ กินหอยจุ๊บแจง ก็คือนี่ครับ อืม หลุดออกมาทั้งตัว
เก่งมากเลย
แล้วก็ คือหอยจุ๊บแจงเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อมาไว้เยอะๆแล้วก็ฟรีซตู้เย็นไว้
ไม่ไม่สดๆเลย
สดๆเลยเมื่อกี้เห็นตอนสับปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะครับ คือว่า คือว่าหยุดไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมดูผมไปเรื่อยๆนะครับ คือถ้าไม่ติดว่าจุ๊บให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย ผมไม่หยุดแล้วนะเนี่ยอร่อยจริงอ่ะ รสชาติแบบ เผ็ดกำลังดีนะครับมีความหอมมันหวานของกะทิ บวกกับหอยยุบแจงหอยตาแดง ที่เนื้อมันกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ สุดยอดเป็นเมนูที่ สุดยอด นี่เป็นอ่าถ้าภาคกลางเนี่ยจะเป็นพวกปลาช่อนน้ำตก
ค่ะ
เราเปลี่ยนจากปลาช่อนเป็นปลาทะเลนะเป็นปลากระพง ซึ่งปลากระพงตัวเบ้อเร่อเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ นี่ครับ เนื้อฟูๆเลยครับ ฟูๆกรอบๆแม้ว่าจะหมกอยู่ในเครื่องยำน้ำตก
알랑가 몰라 왜 화끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 왜 발끈해야 하는 건지 알랑가 몰라 아리까리하면 까리해
สมุนไพรเครื่องเคียงที่ใส่มาเนี่ย ก็แบบซอยละเอียดมาเลยนะครับสามารถกินพร้อมกับปลาเข้าไปได้เลยอ่ะ
말씀드리자면 말이야 용기 패기 똘끼 멋쟁이
เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน อร่อยกำลังดี ก็มึงว่า ดูรายการตอนนี้ครับ เช็คเวลา ถ้าท่านผู้ชมดูตอนเที่ยง ขับรถมาชั่วโมงเดียว จากกระบี่ หรือจากภูเก็ตก็มาชั่วโมงเดียว มาทานอาหาร เย็นที่นี่พอดีเลย จะได้ รู้ถึงถึงความอร่อยของอาหารสดๆที่แม่ครัว จงใจ ปรุงให้เราขึ้นมาอย่าง พิถีพิถันครับแล้วนี่ครับเป็น
อันนี้ต้มขี้เมาปลาเก๋าค่ะ
ต้มขี้เมาปลาเก๋านะครับ ทำอะไรที่ทำให้มันเป็นต้มขี้เมาครับเนี่ย
ก็มันจะมีของพวกสมุนไพรเยอะค่ะมันจะมีบ๊วยเค็มมี
โอ้
ใช่ใส่บ๊วยด้วยมันจะต่างลูกค้าจะงงว่าเป็นต้มโคล้งไหมจริงไม่ใช่
ใส่บ๊วยด้วยเหรอ
ตัวนี้มันใช่จะบ๊วยเค็มแต่มันจะเป็นรสชาติแบบหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าต้มโคล้งมันจะเปรี้ยวเผ็ดใช่ไหมคะแต่นี่จะมี
เมนูนี้ขอซดแต่น้ำพอครับ ต้มขี้เมาปลาเก๋า โอ้ย แบบว่า กินทุกอย่างมาแล้วมาซดกับ ต้มขี้เมานี่นะ บายใจเลยนะ ไปดังหูดเลยครับลงก็ผ่านคอร้อน แบบว่าหอมรสชาติเครื่องเทศไปเป็นทาง
อันนี้ปลาเราก็จะทอดมันก็จะอร่อยแบบ
ครับ ถ้าใครชอบปลาสดก็ใช้ปลาสดก็ได้
ใช่ ค่ะจะไม่ทอดก็ได้
อ่าจะไม่ทอดก็ได้นะครับจ้องที่จะบอกว่าเมนูไหนไม่อร่อยบ้าง แต่ว่าสามเมนูที่ทำมา นี่อร่อยแบบนี้ทุกจานไหม
ก็ทุกจานค่ะเราจะจะจะ
ทุกจานนะคือร้านอาหารต้องยอมรับนะครับเหมือนร้านผมก็มีร้านอาหาร
ค่ะ
บางทีในสิบเมนูยี่สิบเมนูเนี่ยมันก็จะต้องมีเมนูที่ ที่ไม่อร่อยบ้าง แต่ว่าเท่าที่ทำมาตอนนี้หกเมนู ไร้ที่ติสักเมนูนึงครับขอแนะนำครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาจากจังหวัดกระบี่นะครับอยู่แถวไหนนะฮะ
อยู่แถวบางพลัดแถวเกาะเคี่ยม
บางพลัดนะครับเกาะเคี่ยมซีฟู้ด มาเลย ถ้าจะโทรมาล่วงหน้ามีเบอร์โทรไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะมีค่ะ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งสี่เจ็ดหกเก้าหกสองแปดดูดูใน Google ได้ค่ะที่เกาะเคี่ยมมันจะมีรายการอาหารมีรูปร้านมีอะไร
ครับอ๋อเข้าไป search ใน Google ได้นะครับ
ใช่ค่ะพิมพ์ชื่อร้าน
ศูนย์ แปด หนึ่ง
สี่เจ็ดหกเก้าหก
สี่ เจ็ด หก
เก้าหกสองแปด
เก้า หก สอง แปด และถ้าเกิด ยังฟังไม่ทันหรือว่าอยากจะไปดูภาพเมนูก่อนก็ไป search ใน Google มีเว็บไซต์เกาะเคี่ยมซีฟู้ดนะครับวันนี้รายการหรอยรอบเมืองนะครับมีความประทับใจครับที่ได้มารับประทานอาหารที่นี่เมนูอร่อยอร่อยสดสดรสชาติอย่างที่แม่ครัวเขาตั้งใจอยากจะให้เราได้รับประทานกันนะครับต้องขอขอบคุณพี่ติ๋วมากนะครับ ติดตามใหม่นะครับเทปหน้าหรอยรอบเมืองจะพาท่านผู้ชมไปหรอยที่ไหนวันนี้สวัสดีครับ
Motherfucker gentleman.
ร้านจีอศูนย์รวมของฝากอาหารพื้นเมืองและของฝากที่ระลึกที่ครบครันที่สุดในกระบี่น้ำพริกกุ้งเสียบสูตรเด็ดน้ำบูดูสูตรโบราณกุ้งเสียบยำสมุนไพรสินค้าพรีเมียมระดับโอท็อปห้าดาวและที่จีอเบเกอรี่เรามีอาหารและเครื่องดื่มทั้งอาหารไทยและฝรั่งข้าวน้ำพริกกุ้งเสียบไข่เจียวกุ้งไก่กรอบซอสมะนาวและยำจีอ กาแฟปั่นเม็ดมะม่วงและกาแฟเย็นน้ำผึ้งสดและกระบี่เพร์ลภายในบริเวณร้านจีอท่านสามารถเลือกซื้อไข่มุกแท้ที่ร้านกระบี่เพร์ลศูนย์รวมไข่มุกแท้จากฟาร์มไข่มุกเซาท์ซีมุกมาเบ้มุกอโกยาท่านสามารถสั่งร้อยและขึ้นตัวเรือนได้ที่นี่พร้อมรอรับได้เลยอย่าลืมแวะมาพบกับบริการที่ครบวงจรของร้านจีอจากแยกคลองจีลาดหนึ่งกิโลเมตรไปทางอ่าวนางอยู่ทางขวามือพร้อมให้บริการทุกวัน แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโทร ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สอง เก้า สอง สี่ ถึง ห้า
บริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด เราบริการรับส่งสินค้าทั่วราชอาณาจักร ด้วยทีมงานที่มีประสบการณ์นานกว่า สิบ ปี เน้นการบริหารและการบริการที่มีคุณภาพตรงต่อเวลา และดูแลสินค้าของท่านให้ได้รับความปลอดภัยและถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ บริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด ขนส่งสินค้ารวดเร็วทันใจ ปลอดภัย ราคายุติธรรม ต้องบริษัทพอเองชวนทรานสปอร์ตจำกัด ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า แปด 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง